ตัวนี้มันเป็นตัวทำกำไร ถ้าไม่มีตัวนี้ไปอ่ะ มันก็ จะขับตัวนู้นไม่ออก
ใช่
เพราะตัวนู้นเดี๋ยวจะบอกว่าอ่ะราคามันต่างกันใช่ไหมเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ลายเนี่ยใกล้เคียงกันเลย ก็มันไม้กลุ่มเดียวกัน
ใช่แต่อันนี้มันจะทรงใบเรียวกว่า
ตรงใบเรียวใช่
อันนี้จะทรงใบอ้วน
ใช่
แต่ในลักษณะลายลายนี่ก็คือมันก็
มันจะมีกาแล็กซี่อยู่
ไอตัวนี้จะติดชมพูออกเยอะกว่า
ใช่
มันจะเอาแบบนี้
เปิดชมพูเปิดชมพู
เยอะกว่า แต่ความละเอียดของใบเนี่ยมันก็คือว่า ไม่มันมันไม่ทิ้งกันแต่ว่าท่านไหนจะชอบแบบหน้าไหนจะหน้าแบบ ยาวหรือว่าจะชอบแบบหน้าอ้วนๆอย่างนี้ ไม้ที่น่าทำจำนวนให้ดูลาย นี่นะครับ ดูลายเผื่อท่านไหนสนใจนะครับทักหาหนุ่มเกษตรได้เลยอย่างนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น แกล็กซี่ ตัวอ้วนเนาะตัวใบอ้วน
อ้วนตัวอ้วน
แล้วก็จะมีตัวใบแคบใบเนี่ยใบเรียวๆประมาณนี้นะครับผม สวยมาก วันนี้มาสายอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมหนุ่มเกษตรชอบมาสาย ถ้าไปโรงเรียนก็เขาตัดเขาไม่ให้เรียนจบหรอก ประมาณนี้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวแม่พาลูกกินน้ำ